สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของ Level5 Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Guardian Tales เป็นเกมเก่าแล้ว แต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ทำเกมนี้มาสักพักนึงแล้วเนื่องจากช่วงนั้นเองก็ไม่ค่อยได้ว่างสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยจนกระทั่ง แน่นอนครับ ผมได้ลืม ID ไปแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราก็ได้สร้าง ID ใหม่แล้วก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในช่องเนี่ยเขาอยากจะให้เราทำการเล่นเก็บดาวใน world ที่ 8 ให้ดูหน่อยนะครับ ซึ่งผมเองก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันยังไม่ถึง world 8 เลยอะครับ อ่ะตอนนี้ผมเล่นได้มาถึงประมาณเพิ่งจบ world ที่ 4 ไปนะกำลังจะขึ้น world ที่ 5 แล้ว มันกว่าจะถึง world 8แล้วมันจะต้องใช้เวลาอีกนิดหน่อยไงก็ต้องเคลียร์ world 5 world 6 world 7ให้เสร็จนะครับ แล้วก็ต้องพยายาม up ตัวขึ้นมาใหม่โอ้ my god นั่นแหละครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ระหว่างที่เราจะรอ world 8เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูละกันว่าเรื่องราวของ Level 5 ที่เราจะเริ่มต้นกันหลังจากนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับระหว่างที่ผมกำลังจะเดินทางไปถึง world ที่ 8 เนี่ย มันจะมีไฮไลท์อะไรตรงไหนบ้างเดี๋ยวไว้จะตัดให้ดู ไปเรื่อยๆละกันนะครับ พยายามสะสมเพชรก่อนเดี๋ยวเก็บเพชรได้สัก 27,000 เพชรเดี๋ยวเราเอาเพชรเนี่ย ไปสุ่มกาชาต่อ เพราะว่าตอนเนี้ย จะว่าไงดีวะ ID อ่ะ เอากดไปกดมาทำไมนะคือ ID อ่ะ มันได้ตัวละคร ดีๆอ่ะมาบ้างแล้วครับ2 2 3ตัวก็ประมาณนี้อย่างที่เห็นไปนะ แต่ว่ามันยังไม่มีไออาวุธประจำตัวหรือ EMP ของแต่ละตัวเลยอ่ะ อาจจะต้องแบบ นั่นแหละ เก็บเพชรก่อนครับเก็บเพชรก่อนตอนนี้เก็บเพชรก่อน ก็ไม่เป็นไร อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บเพชรแล้วก็ค่อยเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะแต่ว่า ตัวหลักนี่คือ <laughs> แม่งเอ้ยตัวหลักแบบ อ่ะถือดาบของพิสวิตไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีปัญญาเก็บ ไอเนี่ยเก็บทรัพยากรเอามาเปิดพิสวิตเลยคือพิสวิตมันใช้ล้านหนึ่งอ่ะเพื่อนเพื่อนพิสวิตมันใช้ล้านหนึ่งเลยนะเว้ยแล้วคือบ้านกูยังเพิ่งเวล 4อยู่เลยอ่ะ เพิ่งเวล 4อยู่เลยแล้วเมื่อไหร่จะได้พิษวิทมาใช้เนี่ยแล้วคือตัวอื่นยังไม่มีอาวุธเลย คือตู้ที่เพิ่งเปิดไปเนี่ยมันตัวละครชื่อเฮียอะไรวะคือ <laughs> ตัวละครชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จำไม่ได้ไงเนี่ยไอตัวเนี้ยมันชื่ออะไรวะมันชื่อลิลิธ คือตอนนั้นอะ ก่อนที่ตู้ลิลิธมันจะไปเว้ยผมก็พยายามฟาร์มนะแล้วก็ไปเปิดอาวุธหาของมันเนี่ยไม่ได้เลยเว้ย คือไม่ได้เลยมันได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยได้ดาบของพิทวิทได้เจโนไซด์มาอันหนึ่ง แล้วอาวุธชิ้นอื่นเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยเว้ยนั่นแหละคือ2ชิ้นที่ผมได้มาแล้วก็มันจะมีอันนึงอีกอันที่เป็นดาบของแกร็ก น่าจะเป็นของแกร็กแหละเนี่ย ดาบแกร็กอีกอันหนึ่งที่ได้มานะครับที่เหลือก็เกลือนะอย่างที่เห็นนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไป เล่นกันต่อดีกว่าอ่ะ วันนี้เรามาเล่นกัน world ที่5กันดีกว่า จำได้บ้างหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันทำคลิปไว้เองแท้ๆแต่เอาจริงๆตอนที่เล่น world 1 ถึง 4อ่ะยังจำรายละเอียดของด่านได้นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กลับไปดูคลิปที่ตัวเองทำเลยก็เถอะก็ยังพอจำรายละเอียดได้นะว่ามันต้องไปยังไงตรงบ้างนะครับ ก็ไปเรื่องกันที่5/1กันก่อนดีกว่าไป ว้า คือเราจะไม่อ่านเนื้อเรื่องแล้วนะเว้ย ใครอยากดูเนื้อเรื่องก็ย้อนกลับไปเลยนะครับ world ที่5นะครับมีทำไปแล้วแต่ยังทำไม่เสร็จ 100% นะ world 5เหมือนจะยังทำ 100% ไม่เสร็จขาดอีกนิดหน่อยหน่อย ปรมาจารย์ว่ายังไงครับผม ใจที่มากันนะทุกคน ข้าก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่นี่มันจะคือการแข่งขันของพวกเจ้า เอาจงเอาชนะอุปสรรคที่ข้าตั้งไว้ให้ตรงนี้เพื่อที่จะมาเป็นลูกศิษย์ของข้านะข้าจะรับลูกศิษย์แค่3คนเท่านั้น แต่จริงๆข้าอยากจะรับมากกว่านั้นนะแต่ถ้าใครผ่านมามากกว่านั้นข้าจะรับเป็นลูกศิษย์ก็ได้ก็ไม่เป็นไรก่อนด่านก็จะมีประมาณนี้นะ เอาละทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย go เอาจริงกูก็จำไม่ได้เนี่ย ไม่เป็นไรวิ่งไป เฮ้ยขวาทำไมเนี่ย เฮ้ย เสียงตกใช้ได้เลยนะเราอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอให้สนุกกับการเป็นเฮีย แรงนะเนี่ยดาบพิษเนี่ยทำเป็นเล่นไปอ่ะ ต่อยมาดิ สักหมัดไหมอ่ะพวก ไอ้กากคนจะทำ quest โอ้ ประมุขเผ่าอสรพิษให้ของเรามาว่ะ แต่ไม่อยากปล่อยตัวว่ะเรามันคนชั่วไว้ช่วยคนเสร็จให้ของเราเราก็อยากจะตบมันทิ้งสักทีอ่ะ นี่เนี่ยไอ้เปรตตายหาซะ เฮ้ยทำไมห้องมันเยอะจังวะ ช่วยลูกเสือหน่อย โป่งปี๊บไหมละมึงเนี่ย ไปพี่เสือไปเลย ตรงนี้มึงอย่าลืม NPC ตัวนี้นะมี NSN ด้วย เฮ้ย SNS เว้ยมัน SNS อ่ะนั่นแหละ อย่าลืม เก็บกันด้วยนะคือมึงเก็บพวก S ไอเฟซเบรกของไอเนี่ย ของ NPC เยอะๆเนี่ย จะได้อันนี้ด้วยเว้ยมึง จะได้เพชรมาใช้นะตรงนี้ลืม เพราะว่า quest บาง quest มันต้องใช้ SSN ของเอ้ย SNS ของไอพวกตัวละครหลายๆตัวด้วยบางทีแบบมึงอยากได้อ่ะ10 ตัว10 ตัวเพื่อจะไป add ไอของเมืองของ world ที่3อ่ะถ้ากูจำไม่ผิดนะ world ที่3อ่ะแล้วมันจะให้สมุดของ fairy อ่ะไอ้นั้นคืออย่าลืมทำด้วยนะเว้ย เจ้าหญิงมึงนี่ก็เพื่อนเปี้ยนไปตลอดเลยนะ อ่ะช่วยให้น้องเขาทำหินให้แตกหน่อย ยังไงสุดยอด มาก หนูนี่เป็นนักสะสมคิ้วเลยนะเนี่ย อะไรเดี๋ยวเฮ้ยกูฟันเหรอ ไปเลยพวกมึงอะเกะกะขวางทางไป จะรีบไปจบทุกคนรออยู่ นี่ยังไงเนี่ย อ่ะ เจ้าคนชั่วอย่ามายุ่งอ้าวเปรต อยากกูเฉย เอ๊ะเก็บไอ้นี่ก่อนครบยังวะ เก็บชิ้นส่วนมาครบยัง มันจะครบแล้วปะ เฮ้ยถามจริงลืมกดตรงไหนวะเนี่ย ก็มาดีครับ จานโอ้ไม่ให้เราต่อยกันก่อนวะก็จะวัดกันนะว่าใครโหดกว่า ก็ทำดีแล้วไปพ้นไปจานไป อ่ะ ไอ้เหี้ยแบบขาดคิ้วอันนึงเฮ้ย ขาดคัมภีร์อันนึงด้วยขาดของอีก2ชิ้นลืมตรงไหนวะนี่ อุ้ยเราวิ่งกลับไม่ได้ บ้าเอ้ยกูต้องวนกลับมาใหม่อีกแล้วอ๋อบ้าจริง ไม่เป็นไรเข้ามาใหม่ไอ้เหี้ย แล้วลืมตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้ก็เก็บไปแล้วนี่ นี่ไงกูลืมเก็บตรงนี้อันนึงโดเอ้ย โอ้โหเราไม่น่าวิ่งผ่านไปเลย โอเคไปหาต่อไป ถ้าจำไม่ผิดอันต่อไปก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนี่ตรงนี้มันจะมีซองเล็กๆอยู่ทางซ้ายเห็นปะ ใช่ปะเออนี่ไงโอ้โหครบแล้วว่า3อันไปเดี๋ยวเราไปประกอบศิลากันดีกว่า เออมา2อัน3อัน โอเคเนี่ย ทำคลิปเองลืมเองบ้าเปล่าเนี่ยคนเรา <laughs> ไม่ใส่ใส่ออก เอาเว้ยมา5/2แล้ว กูต้องเล่นจบในคลิปนี้แหละจริง เวอร์5เนี่ย เอาแค่เนื้อเรื่องก่อนเดี๋ยวคุยใจค่อยว่ากันอีกที โอ้โหแม่งเวอร์5ตรงนี้แบบ เนื้อเรื่องตรงนี้โคตรยาวแล้วกูต้องมานั่งดูอาลุงอาม่าแม่งสาธยายเรื่องราวอีกแล้วเหรอ พอจะจำได้นะเรื่องราวตรงนี้แม่งมันคือการสร้างความร้าวฉานในครอบครัวไว้ ไอ้ผู้ชายคนนี้แม่งก็หน้าหม้อไปจีบผู้หญิงคนใหม่แล้วแม่งเมียกับลูกตามมาไอ้เหี้ยอย่างฮาเลย ว่าไงล่ะนะเจอกันอีกแล้วนะไอ้หนู แต่รอบนี้เรา <laughs> ไม่ได้เอาปืน AK มาจะไหวปะเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูสัก 2-3 รอบแล้วกัน มาดิก็มาดิ ให้มารู้จะบ้าว่าฝีมือที่เราเคยชนะมันเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ พร้อมยามพร้อมแล้วก็ไป 3 2 1ไป อุ้ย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 เฮียอุ้ย อุ้ยโอ้โห หายแล้วกู แพ้เลยด้านแรกเลยเหรอเดี๋ยวนะขอสำรวจเส้นทางใหม่ก่อน คือตรงนี้มึงให้กูเดินตรงกลางอย่างเดียวใช่ปะ ได้ เจอกันใหม่ ก็มาอีกรอบดีครับ อุ้ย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 ไอ้สัตว์เอ้ยไปอีกแล้ว มารอบนี้กูจริงแล้วถ้ากูไม่ชนะอีกเดี๋ยวกูกลับไปเอา AK มาเจอกัน อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจบแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเลิกเล่น ไม่คุยกับมึงแล้วบ้าเอ้ย ร้อนเฉยเหี้ย เอาโอ้โหลูกกดผิดมาตีกับมึงรอบหนึ่งเหรอวะเนี่ย โอ้ตายห่าแล้วแล้วกูชนรัวรัวเลยครับพ่อหนุ่ม มึงรอกูเปลี่ยน AK ก่อน เจอละมา
いいね。
ลานะมันเจอกัน เอานี้เรามากับปืน AK คู่ใจเว้ยเดี๋ยวเราจะมางัดกับลาน่าตัวนี้กัน ไอ้หนูไม่เป็นรู้ไปบ้างขนาดไหน AK คู่ใจกูอะโด่งกระจอกเกิน